ก็ก็เปิดทำการแล้ว เป็นศิลปินที่ มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับนะ หลายปี อีกนะครับอีกสักครู่หนึ่งพระเอกนะครับเล็กนฤพลนะครับนะเออ พระเอกตัวยงเลยทีเดียว เออพระเอกเรื่องสัปเหร่อนะกำลังเดินทางมาก็จะถึงแล้วนะ เออวันนี้จะมาเป็นพระเอกให้กับหนังเรื่องคายอ้อนะถือว่าเป็นภาคสองก็แล้วกัน <laughs> นะเออพระเอกเรื่องสัปเหร่อนะกำลังเดินทางมา แต่ก็จะมาเป็นพระเอกให้กับหนังเรื่องคายอ้อนะติดตามให้ดีนะติดตามให้ดีตอนนี้ หนังเรื่องนี้ต้องเป็นหนังที่สนุกแน่นอนนะเพราะว่า ฉายภายในปีหกแปดนี่แหละไวๆนี่แหละนะ ตอนนี้ก็ อ่าครับเดี๋ยวตอนนี้รอพระเอกนะครับเล็กนฤพลนะ เออพระเอกหนังเรื่องสัปเหร่อที่ทำยอดถล่มทลายนะครับรายได้เจ็ดร้อยล้านนะครับนะเจ็ดร้อยล้านนะ ภายใน ไม่กี่คืนนะที่ลงฉายนะครับนะ ก็ ขอให้หนังเรื่องคายอ้อเนี่ยได้ทะลุ หนึ่งพัน ล้านนะขอให้ได้ หนึ่งพัน ล้านเด้อบอสโจ นะครับ ถ้าไม่ได้พันขอสักแปดร้อยนะบอสโจบอก เออสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะยกวงมาเล่นที่นี่สามวันสามคืนอ่ะจำคำพูดไว้เด้อบอสโจเด้อ นะ ขอแปดร้อยล้าน นะสัปเหร่อเจ็ดร้อยนะขอแซงสัปเหร่อไปสักร้อยหนึ่ง นะสามวันสามคืนนะบอสโจเด้อ <laughs> ครับเออ เออเออเอา นะครับผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้สนุกแน่นอนเพราะว่า ผู้กำกับผู้เขียนบทมาหมดเลยวันนี้ทีม พี่ใหม่ภวัตนะครับนะพี่ใหม่ภวัตนี่เป็นผู้กำกับ ภาพยนตร์เรื่องอเจ้านะไม่ธรรมดาเลยนะเอออเจ้าช่องสามนะใครก็รู้จักนะนี่ไม่ธรรมดาถือว่าเป็นมือหนึ่งมือระดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวนะโอ้โหวันนี้ขนลุกเลยนะ เออ พี่เอี้ยงนะครับผู้แสดงที่เขียนบทนะครับ เอ่อเขียนบทให้คายอ้อด้วยนะครับนะ โอ้โห นะถ้าเห็นในในทีวีเนี่ยก็จะรู้จักกันดีแต่วันนี้ ตัวจริงเสียงจริงมาเลยนะครับนะ ก็ติดตามผลงานคายอ้อให้ดีก็แล้วกันนะครับวันนี้ถือว่ามาเปิดตัวเป็นเบิกเลิกเบิกชัยนะครับนะ เออวันนี้ก็ถ่ายไป หลายคิวแล้วนะแต่ก็ รวบรวมแต่ฉายปีนี้แน่นอนนะปีนี้แน่นอนนะครับน่าจะ ช่วงสงกรานต์หรือเปล่าก็รอติดตามดูเป็นช่วงที่พีคมากนะช่วงสงกรานต์นะครับนะเป็นช่วงที่ อ่านะก็ ติดตามให้ดีนะครับพระเอกก็ ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับเดี๋ยวรอสักครู่เด้อเดี๋ยวรอสักครู่ท่านที่นั่งอยู่ด้านหน้าก็จะได้เข้ามา กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับอ่ะเรียนเชิญนะครับถ้าเสร็จแล้วก็เรียนเชิญเด้อ อ่านะครับ หมดหรือยังนะครับ อ่าโอเคนะครับตอนนี้พระเอกมาถึงหน้าวัดแล้วนะครับ นิกนฤพลนะครับนะอ่า สักครู่นะครับก็จะได้ พบเจอพระเอกหนังเรื่องสัปเหร่อนะกำลังเดินทางมาตอนนี้จอดรถอยู่หน้าวัดกำลังเดินต้อยๆเข้ามาอยู่ เออน้องดิวธีรพัฒน์ก็มา เออนะ วันนี้กันดีสีสังคมนะครับนะมากันครบเลยทีเดียว นะครับก็ ครับนะนี่มีแต่พระเอกทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยใส่ชุดแดงๆในพี่ดิวนะ อ่ะน้องอุ๋งอิงไปไหนแล้ว ห้องน้ำเหรอใครจะ ใครอยากจะฟังผลงานเพลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเสียงปรบมือดังๆให้แกหน่อยครับเอานางเอกก่อนน้องอุ๋งอิงไปเข้าห้องน้ำยังไม่มา เออเอานี่แหละสองนางเอกข้างหน้านี่แหละนะครับ เอาโปรดิวเซอร์ ฝ่ายโน้นนะครับปล่อยเอฟเฟกต์ให้น้องเขานิดนึงเออ อ่ะนะครับเอาแนะนำตัวนิดนึงครับ
กราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ออมแอมเพชรบานแพงค่ะนางเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบานแพงค่ะ ขออนุญาตถวายเสียงหลวงปู่ด้วยค่ะ ฟังเด้อ ปวงชนเสื้ออีสานเฮาพี่น้องเก่า ยาสุไลละทิมของเข้าฮีดเดิม ปูแปลงไว้ประเพณีต่อสืบจะฮีดเบื้องเมืองบ้านตั้งแต่ลาง ปางก่อนพ้นนี้ตั้งแต่ก่อนสารเป็นความพยาน บ่าวสาวประสงค์เยย เดี๋ยวนี้เสยเศร้าไว้ไรว่างมินประมาทถือว่าของผู้เฒ่าความเว้าเก่าสมัย เศร้านิยมเลิกใส่เหตุเก่าของหลัง ลืมประเพณี พ่อแม่เฮา เดิมพู ขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการหลวงปู่เด้อนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ เบลนิพาดานะคะมื้อนี้ก็เป็นนักแสดงนะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะ ในเรื่องภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะก็กราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ
กราบนมัสการหลวงปู่ครับแล้วก็สวัสดี ทุกคนนำกันแล้วกันครับ ผมวัดศิวดลครับพระเอกหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็หนึ่งในนั้นของหนังคายอ้อนะครับ ขออนุญาตถวายเสียงหลวงปู่นำกันแล้วกันครับจักหน่อย
อาจักหน่อย
ผลงานเพลงเจ้าของครับ เอาบ่แฟนสิเป็นไห้ครับผม
เอา
สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นไห้ โตน้องสิว่าจังได้ สิตกลงปลงใจบ่ละ หมดทั้งชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้าหูว่า อายฮักเจ้าเบิดหัวใจ
ปรบมือดังๆโอ้โหสุดยอดเลยนะครับทั้งนางเอกทั้งพระเอกเลยวันนี้เอ้ามีอีกไหม เดี๋ยวจะถึงคิวน้ององหญิงแล้ว
ครับก็กล่าวสวัสดีกล่าวสวัสดีแฟนคลับ
เออ
แล้วก็นมัสการหลวงปู่ศิลานะครับ ผมดิวธีรพัฒน์นะครับ อ่าเป็นหนึ่งในนักแสดงคายอ้อนะครับ ก็ ดีใจนะครับที่ได้มาจังหวัดกาฬสินธุ์นี้นะครับ ปกติผมก็ทำบุญอยู่แล้วนะครับ ได้มาเจอหลวงปู่ก็ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ที่มาอยู่ในที่นี้นะครับ เป็นมหาเศรษฐีทั่วหน้านะครับสาธุ
สาธุ ครับ เอาว่าแม่นแล้วสิร้องเพลงมาแม่ เอาถึงคิวน้องอุ๋งอิงนะเอาแนะนำตัวนิดนึง
กราบนมัสการหลวงปู่ศิลาจ้ะแล้วก็สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะที่อีหลาน้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะ
อีหลาผู้น้อยยืนซะเป็นอย่างหลวงปู่อนุญาตให้ลูกหลานยืนเนาะเอายืนซะอันแฟนคลับอยากเห็นไหมให้ผู้น้อย ยืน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 จึงถวายเสียงได้ยืนได้ว่าเป็นอย่างดอก
ยืนน้ำมัน
เออยืนได้อยู่เออยืนรถเอออนุญาตหลวงปู่อนุญาตลูกหลานเด้อ เออเอาถวายเสียงแบบนี้เอาจักสิบงานเพลง เอา เออจักเพลงก็ได้ เอาหมอแข้งกับมาที่เอาไปรี่ยังยุหันก็ไปแต่แม่ อืม ให้ผมเป็นน้ำในเด้อบอสโจเอ้ย หนังเรื่องอันไข้อ้อก็ได้เป็นต้นไม้ก็ได้ดอก อืมให้จักสากเนี่ย <laughs> อยากแสดงหนังน้ำเบิ้ลให้เป็นต้นไม้ก็ได้ดอก เนาะ เป็นดาราเป็นงามันก็ได้ดอก <laughs> เอาแค่นี้บ่น้ององค์หญิง เห็นตะล่ำล่าตอนนี้เนาะมีแค่น เอาเพียงอย่าง
อัน <laughs> ลำก่อนหนูบ่ทันทองอยู่จ้ะแต่ว่าถ้าเป็นพวกก่อนลำจะสิพอได้อยู่ค่ะ
เออเอาเลยลูกเอาเลยพอเป็นอย่างก่อนเลย
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
เออ สดๆนี่แหละ
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอย หอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้อ ผู้เคยนั่งท่าน้องขึ้นอ่านมาไอส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็น เหงื่อสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ทานไฟลน สำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คน เคยให้ แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 หนาวสะบัดให้เธอหานวันคิงอายบ่สิ่งใจส่องมาหาวาสนาเฮาน้องน้องก็สำนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยลงหักนาง แต่บ่เป็นหยังซาทลาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิ่มนางน้อยให้คอยหำหอนบ่คือตอลาอายจังมักอายจังสอนนางอีกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนสอนนำเขา อยากเศร้าลำคืนมาบ้านแต่ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู้แหงไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลคูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องขอละน้องคอยทาอยู่ให้คืนมาอยู่ แรงใจให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายเขาบ่หวังไล่เด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกะสิทาถ้าตายเป็นหมาน้องกะสิก้นเคียนเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 ละมาเด้อมองอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคง ให้คืนคงเอ
ปรบมือ ดังๆโอ้